สวัสดีครับ พบกับช่องอรุณรถบ้านนะครับ วันนี้ผมมีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งมาอีกแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Adventure ไทยรุ่งนะครับ เป็นปี สองพันสี่ เครื่อง สามพัน ดีเซล เกียร์ออโต้นะครับ รถสวยมากนะครับ ราคาที่ผมขายนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราไปชมความสวยกันดีกว่าครับว่าสวยขนาดไหน
เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถครอบครัวในราคาแสนกว่าบาทนะครับ ลองดูคันนี้ลองชมคันนี้ก่อนได้นะครับ สวยมาก คันนี้นะครับเป็น Isuzu Adventure ไทยรุ่งปี สองพันสี่ นะครับ เครื่อง สามพัน ดีเซล เกียร์ออโต้ รถสวยสีสันเต็มนะครับ ผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย สีสวยมาก สีบรอนซ์เงิน มาดูความสวยนะครับ ภาษี หกเจ็ด ปีหน้าใช้งานยาวๆ ยางดอกลึกนะครับ ยางดอกลึกมาก ยังใช้งานได้อีกหลายปีนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ยางตัวปิดยางอะไหล่นะครับ ยังเป็นของเดิม Adventure Master นะครับ ตัวหนังสืออยู่ครบหมด มาดูฝั่งนี้นะครับ สีสวยเงาวิบวับทั้งคันเลยนะครับ รถบอดี้เดิมหมด ไม่มีชนนะครับ แหลกหลังคาอยู่ครบ มีแหลกหลังคาให้พร้อม นี่นะครับ มาดูความสวย สีเงาฉ่ำเลยนะครับ ไฟหน้าใสมาก ทั้งสองดวงเลย ราคาที่ผมขายนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าได้รถครอบครัวสภาพนี้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่าครับ มาดูส่วนของภายในนะครับ ภายในเบาะหนังสวยมากนะครับ ผมพูดเลยว่าสภาพนางฟ้าทั้งข้างนอกข้างใน ยังเป็นเบาะเดิมอยู่นะครับ สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ Adventure ไทยรุ่ง เบาะเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ คันนี้วิ่งไปแค่แสนเจ็ดเท่านั้น แสนเจ็ดกิโล เกียร์ออโต้ ภายในลายไม้ ภายในคือผมบอกเลยสภาพไม่ต่างจากภายนอกนะครับ สวยมาก แผงประตูสวย แผงประตูสวยหมดทั้งสี่บานนะครับ เดี๋ยวมาดูเบาะแถวสอง นี่นะครับ เบาะแถวสอง ไม่มีฉีกขาดหรือแตกลายงาเลยนะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูเลย สวยจริงๆนะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวไม่ควรพลาดเลย สภาพแบบนี้ เดี๋ยวมาดูเบาะแถวสามนะครับ อ่ะ นี่เลยเบาะแถวสาม สวยสะอาดเช่นเดียวกันนะครับ มีที่วางแก้วที่เก็บของข้างหลังมีแอร์หลังนะครับ แอร์สองตอนหนาวทั้งคัน มาดูความสะอาดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดพรมให้ดู นี่นะครับ สะอาดมาก ผมบอกเลยว่าภายในสภาพเลี่ยมมากนะครับ มาส่วนของข้างหลัง ข้างหลังก็วิธีการเปิดนะครับ ดึงสลักออกแล้วผลักออกไปเลย นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เปิดขึ้นมาได้เลยครับ ส่วนของข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็สะอาดสะอ้านนี่นะครับ ไม่มีคราบสิ่งสกปรกนะครับ สวยมาก ดูมุมนี้ชัดๆเลยเบาะแถวสามนะครับ ที่วางแก้ว ตัวนี้มีแอร์ ปรับแอร์ ปรับความเย็นนะครับ มาดูความเดิม อันนี้เป็นเหรียญบาทนะครับ ร่องเดิมๆหมด น็อตไม่มีขยับ ฝั่งขวามือผมนะครับ น็อตไม่มีแกะ ร่องเดิมๆ เหรียญบาทนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพับเบาะแถวสามนะครับ เพื่อให้เพื่อจะให้ดูว่าพื้นที่ข้างหลังเหลือเยอะขนาดไหนนะครับ ไปชมกันครับ พับเบาะแถวสามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้พื้นที่สี่เหลี่ยมตู้กับข้าวขนาดใหญ่นะครับ ขนของปิกนิกได้สบายมากนะครับ ขนของได้เยอะ เด็กนั่งได้ สองสาม คนนะครับ นี่เลย เดี๋ยวมาดูข้างล่าง นี่นะครับ ข้างล่าง ข้างล่างแห้งๆเลยนะครับ เนื้อเหล็ก ไม่มีสนิมเลย เนื้อเหล็กแห้งๆดำๆนะครับ แบบนี้เลย เดิมๆ เดี๋ยวมาดูส่วนของคัสซีนะครับ นี่นะครับคัสซี เช่นเดียวกันนะครับ คัสซีสวยมาก คือไม่มีคราบสนิมเลยนะครับ เป็นคราบเหล็กแห้งๆ สีดำๆแบบนี้นะครับ เหล็กแห้งๆเดิมๆ ไม่มีการพ่นนะครับ สวยมาก นี่นะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน กว่ากิโลนะครับ รถสตาร์ททีเดียวติด นี่นะครับ เครื่องก็เดินนิ่งๆเลย เดี๋ยวเรามาดูแอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเบอร์สี่นะครับ ให้ฟังแรงลม นี่นะครับ แอร์หนาวมากนะครับ บอกเลย เปิดแค่ครึ่งเดียวก็พอ ขออนุญาตนะครับ มาฟังวิทยุ วิทยุใช้งานได้นะครับ
มาได้เลยที่
อ่า นี่นะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานใช้ได้ครบนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ ใช้ได้ครบนะครับ นี่นะครับ เครื่องก็จะเดินนิ่งๆเลย เพดานนะครับ เดี๋ยวมาดูเพดาน เพดานสวยนะครับ รถไม่โทรมเลยนะครับ คือสภาพนางฟ้าทั้งข้างนอกข้างในในราคาแสนกว่าบาทนะครับ ลายไม้สวยหมดนะครับ มาส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องได้คานหน้าเดิมๆนะครับ ตัวเลขคาน ฝั่งขวามือผมเป็นเพจนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ ลอนเดิมๆหมด น็อตไม่มีขยับนะครับ อ่ะนี่เลย มาดูฝั่งซ้ายนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ ลอนเดิมๆหมด น็อตไม่มีขยับนะครับ ฝากระโปรง เดี๋ยวมาดูส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ ไม่พ่น เครื่องเกียร์ดีมากครับ ผมบอกเลย เดี๋ยวเรามาดูส่วนของใต้ท้องรถสักหน่อยนะครับ ว่ามีคราบหยดมีเยิ้มไหมนะครับ นี่นะครับ ใต้ท้องรถแห้งๆเลยนะครับ อันนี้รีวิวกันให้เห็นนะครับ ให้ดูกันชัดๆว่า ไม่มีคราบนะครับ ไม่เป็นสนิม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Adventure ไทยรุ่ง ปี สองพันสี่ นะครับ เครื่อง สามพัน ดีเซลเกียร์ออโต้ รถพร้อมใช้งานนะครับ ราคาที่ผมขาย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดูรถพระรามสองกทมนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่าส่งตามตกลงนะครับ ฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชมช่องอรุณรถบ้านนะครับ ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะมีรถครอบครัวสภาพดีๆ สภาพแบบนี้มาลงขายเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ